โอเคนะคะขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการปรับแก้ยังไงให้สวยนะคะ
หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีโด
เป็นคนกดเสร็จนะคะ กดไปที่ปรับแก้ตรงนี้อ่ะกดไปเลย เมื่อกดไปแล้วให้ทุกคนกดไปที่ความสว่าง กดปรื๊ดไปเลยนะ ความเอียงของตัวสี แป๊บหนึ่งทุกคนมันบักแป๊บหนึ่ง กดไปที่ตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ากดไปที่วิดีสต็อกวิดีโอของเรา นะ กดเพิ่มการสร้างเสียงมาตรงนี้ กดแยกออกมาแล้ว กดเสียงอันนี้
หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีโด
มาใกล้แล้วให้ทุกคน คำว่าปรับแก้ กดความสว่าง ความสว่างปกติเขาจะใช้ประมาณนี้นะ แล้วอันนี้ก็ที่ 37 ความอิ่มของตัวสีก็เต็มร้อยเลยไฮไลท์ อันนี้นะ โทนสีเราจะปรับแค่นี้นะคะทุกคน
หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโด
มัน คือที่ทุกคนเห็นมันแวบเดียวใช่ไหม
หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดง
哟，今天大放血啊，请我吃这么贵的。
应该的，等我以后赚了大钱，带你去更好的地方。
既然这样，今天你点吧。
มาเอาใหม่เอาใหม่
หัวใจอายมันเรียกร้อง ฮ้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรง ลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถื่อก็มงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดง
นะคะสำหรับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ พอแล้ว
阔气啊，挺大方的，这有的工作就是不一样。